สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบสอง แล้ว เรามาดูนะคะว่าวิชาภาษาไทยของสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องการใช้พจนานุกรม ตัวชี้วัด ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หกทับหก อ่านงานเขียนเชิงอธิบาย คำสั่ง ข้อแนะนำ และปฏิบัติตาม มาดูความหมายของพจนานุกรม พจนานุกรม คือหนังสือสำหรับค้นคว้า หาความหมายของคำ และช่วยให้เราสามารถอ่านและเขียนคำต่างๆได้อย่างถูกต้อง โดยเรียงลำดับตามตัวอักษร บอกเสียงอ่านชนิดของคำ และที่มาของคำ พจนานุกรมมีอยู่หลายฉบับด้วยกัน แต่ฉบับที่สำคัญที่สุดคือ พจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ซึ่งทางราชการได้กำหนดให้ใช้เป็นบรรทัดฐานในการเขียนสะกดการันถ้อยคำภาษาไทย มาดูหลักการใช้พจนานุกรมมีหลักการดังนี้ หนึ่ง การเรียงลำดับคำ พยัญชนะ เรียงลำดับตามตัวอักษร โดยยึดพยัญชนะตัวแรกเป็นหลักในการเรียงดังนี้ กอไก่ ขอไข่ คอควาย ขอระฆัง งองู จนถึง มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ฤรือ ลอลิง วอแหวน จนถึงออ่าง และฮอนกฮูก มาดูข้อสังเกต ฤรือ ไม่ใช่พยัญชนะ แต่ถูกนำมาพิจารณาร่วมกับพยัญชนะด้วย ข้อสอง สระ เรียงลำดับรูปสระที่อยู่ก่อนหลังดังนี้ สูตรที่หนึ่ง จะ จับ ผวตา ดำ สูตรที่สอง ดิน ดี ถึง มือ คุณ ครู สูตรที่สาม เต เตะ เงา เงาะ เงิน สูตรที่สี่ เฮีย เฮีย เรือ เบื่อ สูตรที่ห้า แก แทะ โด โส ใน ไห สาม เรียงลำดับตามรูปวรรณยุกต์ โดยคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ มาก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์เช่น อา มาก่อน อ้า ตา มาก่อน ต้า สี่ ไม้ไต่คู้ จะมาก่อนวรรณยุกต์ เอก โท ตรี จัตวา เช่น เอ็ง เอ่ง เอ้ง ห้า คำที่อยู่ในหมวดอักษรเดียวกัน จะเรียงลำดับตามรูปพยัญชนะตัวถัดไปของคำ ไม่ว่าพยัญชนะตัวถัดไปของคำนั้นจะเป็นตัวสะกด อักษร ควบกล้ำหรืออักษรนำ เช่น ลมมาก่อนลวด เพราะมอม้ามาก่อนวอแหวน ฉมวกมาก่อนฉลอง เพราะมอม้ามาก่อนลอลิง ข้อ หก คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะและตามด้วยพยัญชนะจะมาก่อนคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะและตามด้วยสระ เช่น ลงมาก่อนโล่ง ปรบมาก่อนปราบ อคติมาก่อนอัคคี มธุมาก่อนมุก ต่อไปมาดูการใช้อักษรย่อในพจนานุกรม อักษรย่อที่ใช้ในพจนานุกรมมีหลายประเภท เช่น นอหนู คือคำนาม สอเสือ คือคำสรรพนาม กอไก่ คือคำกริยา วอแหวน คือคำวิเศษณ์ บอใบไม้ คือคำบุพบท ออ่าง คือคำอุทาน ต่อไปพจนานุกรมยังบอกที่มาของคำด้วย เช่น ขอไข่ ภาษาเขมร จอจาน ภาษาจีน ชอช้าง ภาษาชวา ฝอฝา ภาษาฝรั่งเศส มอม้า ภาษามลายู บอใบไม้ ภาษาบาลี และลอลิง ภาษาละติน ในพจนานุกรมยังมีคำย่อในวงเล็บที่บอกลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่งด้วย เช่น วงเล็บกฎ ก็คือคำที่ใช้ในกฎหมาย วงเล็บถิ่น ก็คือคำที่ใช้ในภาษาถิ่น วงเล็บโบ ก็คือคำที่ใช้ในสมัยโบราณ วงเล็บกลอนก็คือคำที่ใช้ในบทกลอน จะเห็นได้ว่าในพจนานุกรมนั้นบอกอะไรหลายๆอย่างกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สมควรที่จะศึกษาคำต่างๆในพจนานุกรมเพื่อจะได้มีความรู้เพิ่มยิ่งขึ้น ต่อจากนี้ไปให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนเป็นการทบทวนนะคะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม และหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สำหรับอาทิตย์นี้ครูก็จบการสอนเรื่องการใช้พจนานุกรมไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ